ให้นมลูกอยู่สามารถกิน cpm ได้ไหม กินแล้วใช่ไหมคะ ผลข้างเคียงของมันก็คือว่าแน่นอนมันมันช่วยลดน้ำคุณแม่สังเกตไหมเวลาที่เรากิน cpm cpm คือ chlorpheniramine cpm คือยาเม็ดกลมสีเหลือง หรือว่าบางยี่ห้อก็จะเป็นเม็ดกลมสีฟ้า มีส่วนช่วยก็คือว่าลดน้ำมูกอ่านะคะเนาะบรรเทาอาการหวัดเรานั่นเองนะคะเนาะทีนี้เวลาที่กินลดน้ำใช่ป่ะมันก็จะลดทุกน้ำเลย ไม่ว่าจะเป็นลดน้ำมูก น้ำมูกก็จะแห้ง ลดน้ำตา ตื่นมาเออทำไมตาแห้งจังเลย ลดน้ำลาย <laughs> เออทำไมตื่นมาคอแห้งจังเลย และอาจจะมีผลลดน้ำนมของเราได้ด้วยอ่านะคะเนาะดังนั้นคือถามว่าถ้าให้แนะนำไม่อยากที่จะแบบน้ำนมลดน้อยลง หรือว่าไม่อยากจะมีเพราะว่ากิน cpm แม่เองเป็นไงคะง่วงเนาะกินแล้วรู้สึกว่าง่วง รู้สึกแบบ รู้สึกง่วง เพราะว่ามันอยากให้เราได้นอน มันอยากให้เราได้พักนั่นเองนะคะเนาะถ้าสมมติว่าเรากินผลข้างเคียงก็อาจจะมีผลคืออาจจะถ้ากินยาวนานเนาะหมายถึงว่าแบบกินแบบหลายวันอะไรเงี้ยค่ะน้ำนมอาจจะลดน้อยลง ซึ่งก็ไม่โอเค แล้วก็อาจจะมีผลทำให้ลูกง่วงซึมภายหลังจากที่แบบกินนมของคุณแม่ที่อาจจะมียาตัวนี้ด้วย ดังนั้นคืออาจจะไม่แนะนำถ้าสมมติว่าแม่เป็นหวัดจริงๆ วิธีการที่แบบจะช่วยลดหวัดได้ดีคือสเปรย์เออน้ำเกลือล้างจมูกอ่านะคะหนึ่งคือน้ำเกลือเองจะช่วยชะล้างนะคะในส่วนของน้ำมูกช่วยเคลียร์โพรงจมูกนะคะแล้วก็ช่วยกำจัดสิ่งสกปรกหรือว่าช่วย เคลียร์สารก่อภูมิแพ้ทั้งหมดนะคะให้กับคุณแม่ได้แล้วก็ช่วยลดปริมาณน้ำมูกได้นะคะเนาะแล้วก็อีกอันนึงก็คือว่ากินยาได้แต่ว่าแนะนำเป็นพวก feel กลุ่มยาแบบ cetirizine ยาเม็ดยารีสีขาวนะคะที่ชื่อว่า Zyrtec หรือว่า cetirizine หรือว่าตัว ลอราทาดีนอะไรพวกนี้ค่ะแต่ว่าอย่าไปหาซื้อกินเองต้องปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชก่อนใช้ยา บอกเขาทุกครั้ง <coughs> ว่าเราให้นมลูกอยู่นะคะโอเคไหมจ้าปากน้อง Muutriglow นะคะผลิตภัณฑ์ดูแลเรื่องปริมาณน้ำนมแล้วก็คุณภาพน้ำนมแม่นะคะเนาะคุณแม่หลังคลอดนะคะทานได้คุณแม่ให้นมทานได้นะคะไซส์บิ๊กบึ้มหนึ่งกล่องนะคะจะมีทั้งหมดนะคะเนาะไส้ในเนี้ยจะมีสิบซองหนึ่งซองจะเป็นแบบนี้ถ้าทานนะคะก็คือหน่อๆวันละซองทานได้ทั้งหมดนะคะสิบวันด้วยกันค่ะคุณแม่คะถ้ามีตัวช่วยนะคะเพิ่มปริมาณน้ำนมหรือว่าตัวช่วยนะคะดูแลเรื่องคุณภาพน้ำนมแล้วก็เป็นวิตามินนะคะที่ดูแลนะคะสุขภาพร่างกายคุณแม่หลังคลอดคุณแม่ให้นมด้วย